ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้เสาร์วันที่27 กันยายน 2563 นะครับมื้อนี้บ่ว่าที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานมาอยู่ที่ตลาด อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเสาร์วันอาทิตย์เด้อครับพี่น้องนะครับตลาดอำเภอสมเด็จนะครับผมอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลสมเด็จนะครับผมมาแต่เช้าๆผู้ใดมาหางัวไปเลี้ยงมาหาควายไปเลี้ยงสำหรับคลิปนี้นะครับสิพาเบิ่งราคาควายในตลาดนะครับผมในตลาดสมเด็จนะครับผมก่อนตลาดสีไหว้ก่อนนะครับผม <laughs> นะครับหยุดไทยงัวซะก่อนนะครับขามมานะครับเอา พี่น้องผู้ถาเบิ้งอยากได้ควายไปเลี้ยงเพิ่นกระถาอยู่นะครับขออภัยหลายๆครับพี่น้องนะครับอาจจะเหลือบ่หลายปานใดควายนะครับแต่จริงๆแล้วควายตลาดนี้ก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับโดยเฉพาะควายงาม นะครับพันธุกรรมดีๆนะครับทางกาฬสินธุ์เพิ่นเป็นดิน นะครับทินดินดำน้ำซุ่มบ้านเฮาเอิ้นนะครับเหมาะกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผมมาเบิ่งแม่ที่แรกของเพิ่นเลยนะครับผมนะคุณพ่อเพิ่น จับไว้แล้วนะครับแม่นี่ผสม เจ้าศักดิ์สมเด็จนะครับผม นะครับศักดิ์สมเด็จนาซาแอนด์เท็กซัสฟาร์มนะครับผมสายใดครับสายพอเพิ่น ทักไอ้ศักดิ์สมเด็จนี่
สายพุ่นละสายเหลืองพ้นท้องพุ่นแล้ว
เอา ทางพ้นท้องเนาะ
สายเหลืองพ้นท้องตัวดังๆตัวราคา3
นะครับผม
ล้าน 4 ล้าน
โอ้ของพ้นท้องนะครับผมเป็นพอพันธุ์นะครับผมเจ้าบาทพ่อแม่นี่เปิดไว้
แม่มันเปิดไว้บ่หลายได้หาอยู่
ไต่หาเท่าไหร่ครับซีเท่าไหร่49นะครับผมไต่หานะครับผม
เดือนแล้วท้อง
ประกันท้องบ่7 เดือนนี่
7 เดือนแล้ว
7 เดือนประกันท้องนะครับผมเอานะครับผมคุณพ่อเพิ่นเป็นเจ้าของควายแสนลูเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอานะครับยังอยู่บ่ควายแสนลูนี่
ยัง
ยังอยู่นะควายแสนลูไปเบิ่งน้ำเพิ่นได้นะครับผมเปิดไว้49แม่นี่ท้องจักเดือนก็พ่อ
7 เดือน
7 เดือนนะครับควายแม่นี่นะครับผมส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อวัดมา
ประมาณ30 กว่านะ
130 บวกเนาะนะครับเหลือตัวเดียวนี่เนาะพ่อ
ครับเหลือตัวเดียวขาย
เอาเบอร์โทรไปได้ก็พ่อ
085
085
758
758
8308
8308นะครับผม
พอประหยัด
เอาพอประหยัดนะครับค่อยรู้นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ นะครับผม เอาผู้มักจะได้ไปเลี้ยงนะครับอันนี้เป็นแม่สาวนะครับผมเป็นควายแม่สาวเดี๋ยวเบิ้งแม่สาว เจ้าบาทเนาะครับแม่นี่ เปิดไปหลายไปไหนพ่อ
ขายเลย
มองขายเลย42,000นะครับท้องว่างหรือผสมแล้ว ยังไม่ได้ผสมเนาะ นะครับเอายังไม่ได้ผสมนะครับผม
ก็หลายคน
42,000นะครับแม่สาวอายุประมาณ2 ปีกว่าๆนะพ่อเนาะ
กลัว
เอายังไม่ได้ผสมนะครับมีตัวของพ่อมานี่
มีตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวนี่เนาะ
แม่น
นะครับขันนี้ผู้มักจะได้ไปเลี้ยงน้ำนี่ติดต่อในเบอร์โทร
ต่อเบอร์โทรเลย
จำเบอร์โทรอะไรบ้างครับพ่อ
จำได้อยู่
ครับเบอร์ใดก็พ่อ
096
096
335
335
8537
8537นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับเอาสำหรับผู้ กำลังหาไปเลี้ยงนะครับผม ลอง
ผมนะครับ
เอาเบิ้งใส่ครับของพ่อ ควายป่ะพ่อ
คือเก่าล่ะครับผม
เอาเจ้าบาทแล้วพ่อ
อันนี้อัน43ครับผม
43,000นะครับแม่สาว
ครับแม่สาว
ผสมไป
ยังครับผม
ยังไม่ได้ผสมนะครับผมเอาเฉลี่ยกับ130บวกนะครับส่วนสูงโดยประมาณ43นะครับเหลือตัวเดียวป่ะพ่อ
ครับผม
เบอร์ไหนก็พ่อ
093
093
64
64
66
66
099
099
ห้อยอาจคือเก้าละ
ห้อยอาจนะครับผมขอบคุณหลายครับพ่อนะครับห้อยอาจนะครับ <laughs> เอา นะครับควายกับอากาศร้อนเป็นเรื่องปกติครับเพิ่นก็ต้องเอาเขาในห่มไว้นะครับผมอากาศมันร้อนนะครับผม เอา นะครับเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆอีกนะครับผมมี ตัวใดอีกของผู้ใดเนาะครับทางนี้นะครับ เอา ของไผละครับนี่บ่เห็นเจ้าของนะครับ บ่ได้ถาม ราคาให้นะครับ เอาหาครูที่มีเจ้าของแล้วครับผู้เพิ่นมีเจ้าของยืนเฝ้านะครับ เจ้าบาทละพ่อแม่ลูก
อยากได้42,000ครับ
42,000นะครับผู้ให้แม่พ่อ ลูกผู้นะครับ42,000เหลือจะโค้มพ่อมานี่
เดี๋ยวครบเดียวนี่แหละครับ
เหลือโค้มเดียวนะครับ42นะครับเอาแม่เป็นเขาตู้พ่อแม่
ตู้กระบิน
เอาครับตู้กระบินบ่ครับ เอานะครับ42นะครับผม เอา นะครับคันนี้ผู้มักน้ำนะครับติดต่อจังไหนกับพ่อเบอร์โทร
โอ้ผมมีเบอร์โทรครับ
ผมมีเบอร์โทรนะครับผมอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่รอนี่แหละครับรอสมเด็จ
นะครับควายอยู่ทางอำเภอสมเด็จนะครับ แม่ลูกนะครับผม เอาเบิ้งนิโกก็มีนะครับผม หลายหาแม่นิโกนิโกลูกผสมนะครับ นิโกลูกผสมเจ้าบาทละครับแม่นี่
เจ้าของมันอยู่ไสไว้
ต้องไปเนาะ ว่าเห็นเจ้าของนะครับ เอาว่าเห็นเจ้าของนะครับนิโกนี่เพิ่นซื้อเบิ่งครับพี่น้องการขนส่งกำลังขึ้นรถนะครับผม ควายเพิ่นก็มีในห้อยทางต่างจังหวัดเพิ่นมาซื้อหลายอยู่นะครับ พี่น้องไปเบิ่งเหลือแม่สาวของน้ำพ่อเพิ่นขายไปพ่อแม่นี่ ขายไป หลายมาได้แล้วพ่อแม่สาวตัวนี้ เปิดไว้37,000นะครับผมเป็นควายแม่สาวอายุเล่าๆจะเข้า2 ปีนะครับ
ยุ่งกันครับพ่อ
37คู่หนึ่งเนาะนะครับตัวนี้หลายมาได้ครับ
ตัวนี้เปิดได้37ครับ
37ซ้ำกันนะครับผมคู่นี้แม่สาว37,000ยกคู่นะครับอายุเล่าๆจักเดือนพ่อซ้ำนี่
ปีหน่อยๆครับ
ประมาณปีต้นๆเนาะนะครับประมาณปีต้นๆนะครับผม เอานะครับแม่สาว นะครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณ120บวกนะครับผม เอาติดต่อจากไหนพ่อขันมีผู้มักน้ำอย่างใดไปเลี้ยงเบอร์โทร
099
099
016
016
5973
5973อยู่อำเภอใดครับ
ธรรมราชใสครับ
อำเภอกำมะละไสได้อพี่น้องควายสาวนะครับสำหรับผู้หาควายสาวนะครับสดๆนะครับเอาไว้ทาเลี้ยงหาพอดังๆมาไว้ใส่นะครับผมเลี้ยงอีกจัก 5-6 เดือนนี่ก็พ่อผสมแล้วเนาะนะครับผม ควายงามนะครับหนาตาแต้มแก้มจำนะครับอ่องข้อก็ได้นะครับคอขาก็ดีนะครับเอาสำหรับแม่สาวก็มาล่าใสด้วยครับพี่น้องนะครับผมราคาก็ตามที่แจ้งไปแล้วก็เบอร์โทรนะครับขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งคู่แม่ลูกนะครับส่วนมากที่ผูกไว้ท้ายรถหลายๆนี่คือน่าจะซื้อขายกันจบแล้วนะครับผมหรือว่า <laughs> เบิ้งอันนี้แม่ลูกนะครับผมแม่ลูกก็มีนะครับผมแม่ลูกว่ารู้ว่าเจ้าของนิสัยนะครับแม่ใหญ่นะครับอันนี้โอ้ยเอากลับบ้านแล้วพ่อคือเอาขายแล้ว
กลับบ้านครับ
กลับบ้านนะครับผมมาทางไหนแล้วพ่อนี่
เดี๋ยวสิลงอยู่สิมาไทยกล้วยงามอยู่
<laughs> ใส่พ่อเอาควายงามออกมาโชว์นะพ่อเอานะครับ เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวควายงามออกมาโชว์นะครับผมครับ <laughs> โอ้โคมที่เด็ดเดี๋ยวให้พ่อเป็นเอาออกมาเบิ้งนะครับสำหรับโคมแสนเพิ่นนะครับผมสำหรับผู้มักควายงาม
120,000 120,000
นะครับ 120,000นะครับผมขาใหญ่ๆนะครับผม120,000ครับพี่น้องลูกผู้ให้แม่พ่อ
โอ้โห
ลูกผู้ลูกพ่อใดนี่
ลูกอันร้านมาเพิ่ม
หลานเบิ่มนะครับผมพี่น้องลูกแต่ลูกหนึ่งกับมาใหญ่แล้วนะครับสักเดือนแล้วครับลูก
ลูกได้5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่านะครับผม
เอามาจับเอาน่ะ
เอาลูกที่ไหนพ่อนี่
ลูกที่แรก
ลูกแรกนะครับผมวัดมาหลายไปไหนครับวัดส้นสูงมา
ส่วนสูงใน135
135นะพี่น้องนะครับ135บวกนะครับผมลูกแรกนะครับผมพี่น้องคอขาดีนะครับแสนเท่าไรก็พ่อราคาห้อง
120,000
120,000นะครับราคาห้องนะครับผมเอา120,000ราคาห้องนะครับงัวอยู่อำเภอใดพ่อควายอยู่อำเภอใดพ่อ
เพื่อน้องกรุงศรี
อำเภอหนองกรุงศรี
เอาจับไว้บัตรเจ้าของเอาเบอร์ให้เบิ้ลบัตร
นะครับผมเอา หนองกรุงศรีนะครับติดต่อจังไดครับเบอร์โทร
084ครับ
084
7948
7948
177
177นะครับผมเอานะครับผมแม่ลูกนะครับลูกภูนะครับเอาครับควายทางหนองกรุงศรีนะครับผมกาฬสินธุ์นะครับลูกงามๆนะครับผม500,000นะครับผมเอาผู้ใดมักก็จังมาแบ่งน้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผมเอาอีกโคมหนึ่งเลยครับโคมนี่หลายเป็นไหน
พ่อมีบ่
ครับ
70
เอาครับ
75บ่75
75นะครับผมเอาลูกตัวเมียนะครับผม75นะครับแม่ก็ใกล้สิคลอดแล้วจักเดือนแล้วท้องแม่
โอ้ยว่าเกียรติเดียน
7 เดือนแล้วเนาะนะครับผม75ราคาห้องนะครับผมควายอยู่ทางอำเภอใดก็ครับหนองกรุงศรี
บ้านเทพสุดา
สะพานเทพสุดานะครับเบอร์โทร
084
084
983
983
เอ้ยเป็น9837760ค่ะ
7760นะครับผมเอา
ตาได้
มาควายสร้างน้องกรุงศรีนะครับนะครับเอาขึ้นรถเต็มแล้วแล้วทีมงานเมืองทางสะพานพระเทพ
สะพานเทพสุดา
นะครับผมผู้มัก นะครับผมเลี้ยงควายหาควายไปเลี้ยงงามๆนะครับมักเงินแสนหรือมักเงินหมื่นนะครับเพิ่นมีให้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
คือต้องไป75เลยครับตัวเสีย
ครับขอบคุณหลายๆครับผม นะครับควายเริ่มตลาดสิบายแล้วนะครับพี่น้องเหลืออยู่บ่หลายนะครับมาซาจังหน่อยนะครับขออภัยหลายๆครับผม ค่าทายงัวอยู่นะครับเอานะครับลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานพ่อ
ครับ
หลายไปไหนล่ะพ่อแม่นี่
45ครับ
45,000นะครับท้องจะเดือนหรอพ่อ
ต้องประมาณ4 เดือนเนี่ยนะ
ประมาณ4 เดือนนะครับผมมีอีกตัวของพ่อมานี่
วันนี้ของพ่อหลายตัวอยู่
แม่นเบิดเนาะ
ขายหมดแล้วทั้ง
คู่นี่ดิ
คู่นี้ก็แม่นนี่
หลายไปไหนครับคู่นี่
คู่นี้มัน 60,000 กว่า
65,000แม่ลูกผู้ให้แม่ครับลูก ลูกตัวผู้ป่ะ เอาครับ65ลูกตัวผู้นะครับผมคู่นี้ นะครับ เอากับควายงามทางอำเภอสมเด็จนะครับ ติดต่อเบอร์ได้ก็บอกเบอร์โทรหามีผู้มักนำแบบนี้
ไอ้เบอร์โทรบ่ครับ
ครับ
ไอ้065
065
ไอ้065 27
27
00
00
955
955นะครับพอหยังก็ครับ
พ่อยุ่นครับ
พอยุ่นนะครับพี่น้องนะครับพอยุ่นนะครับ
พ่อยุ่นสหสขันนะครับ
มานี่ สาสขันตัวผู้นี่ก็แม่นบ่ผู้ใหญ่นี่
บ่ครับ
<laughs> เอานะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ นะครับ <coughs> เหลือบ่หลายมาเลยครับควายนะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่น
เอามาไอ้มา
<laughs> จะบาทละพ่อ แม่นี่60,000นะครับท้องจะเดือนหรอพ่อ
ท้อง9 เดือน
9 เดือนนะครับประกันท้องมาตัวนี้
ประกันเรียบร้อยท้อง
ครับประกันท้องนะครับผมคมพอแดงมากที่นี่
เด็กก่อน
พอไทยคือพอบ้านๆเนาะ
พอบ้านเฮานี่ละ พอบ้าน
นะครับพอบ้านๆร้อยเท่าไรพอส่วนสูงประมาณ
133 34
เอานะครับ130บวกอยู่นะครับท้องที่ไหนพ่อท้องประมาณ ท้องที่เท่าไหร่
ท้องที่สาม
ท้องที่3นะครับผมเอาแม่นี่ประกันท้องนะครับ8 เดือนแล้วพ่อว่านะครับ
ครับ9 เดือน
เอา 9 เดือนแล้วนะพ่อเนาะเอาครับเบอร์โทรนะพ่อ
084
084
267
267
0568
0568นะครับผมเอาสำหรับแม่นี่นะครับผมเอาท้อง9 เดือนแล้วนะครับเอาเหลือบ่หลายนะครับเอาเน้นคุณภาพ นะครับขอบคุณหลายครับพ่อ นะครับ โอ้ นะครับสายๆกับ ผมมาสาจังหน่อยนะครับ <laughs> ก็เหลือบ่หลายแต่เบิ้งพ่อ เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมขามไปหาตัวอยู่ใต้ต้นขามเทพนะครับผมอาจจะมีอยู่นะครับผม ใส่เวลาจังหน่อยนะครับ แดดฮ้อนเพิ่นพาควายเขาห่มนะครับอาจจะบ่ค่อย มือเศร้าหลายอยู่นะครับผมเอามาหอย จะมาได้แม่นี่ 67,000ใช่ครับลูก
คุณลูกเขาไปหาเรียนเหรียญหนึ่ง
<laughs> 67,000นะครับแม่ลูกนะครับ67ลูกที่ใดครับ ลูกแรกเนาะ นะครับ67,000เพชรเอาขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเพิ่นว่านะครับแม่บ้านเดี๋ยวผสมอีกเนาะ บ้านเดี๋ยวผสมทองว่างนะครับติดต่อจังเลยครับเบอร์โทร
085ครับ
085
465
465
5512ครับ
5512นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอานะครับสำหรับผู้กำลังหาไปเลี้ยงนะครับเพิ่นเหลืออยู่โคมเดียวนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวไปเบิ้ง นะครับ แม่สาวนะครับ
70,000แม่สาวสองแม่
เอาครับคู่นี้70,000ป่ะพ่อนะครับยกคู่70,000นะครับทองว่างทั้งคู่เนาะ
ครับ
เป็นแม่สาว
ครับแม่สาว
ขอไปครับผม แม่สาวอายุประมาณจักปีพ่อ ประมาณ2 ปี นะครับผม เหลือ2 ตัวนี่ห้องพ่อ
ครับ
เอาครับอยู่อำเภอไหนพ่อ
อำเภอคำม่วงครับ
คำม่วงนะครับเอาฝากเบอร์โทรให้พ่อหามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
098
098
170
170
1761
1761นะครับผม
ไม่ผู้อยากได้ครับ
นะครับ ควายอำเภอคำม่วงนะครับผมผู้มักอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ลองติดต่อมาเบิ่ง
งามเบิ่งนี่ขายบ่เสียหน้ากล้องดิ
นะครับ จักบาทละพ่อตัวนี้
อยากได้41,000เหรอ
41,000นะครับควายสาวยังไม่ได้ผสม
มาแล้ว
มาแล้วบ่พ่อ
มาแล้ว
มาแล้วแต่จักเดือนแล้ว
3 เดือนเนี่ยเบิ่ง
3 เดือนนะครับผมพ่อใดครับซื้อพ่อเพิ่น
เบิ่งแน่ใบมันเบิ่งให้แน่
เอานะครับ3 เดือน
เออ
นะครับผมผสม26พฤษภา63นะครับผมผสมพฤษภา
ครับ
63นะครับผมอันนี้หมอทางไหนมาผสมให้ครับ
บ่จักเด้
เป็นหมอผสมกับใส่ใบธรรมดานี่เนาะ
ใช่ไหม
เอานะครับ
โอ้คันผสมมันมาดโพดแล้ว
ก็ น่าจะตรวจได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาครับยังตรวจได้อยู่นะครับผมสำหรับผู้มักก็ ตรวจน้ำพ่อเพิ่นได้นะครับห้องไว้เท่าไรก็พ่อ
ห้อง41,000
41,000นะครับเอาเบอร์โทรไปได้ก็พ่อ
082
082
157
157
6322
6322นะครับผมอันนี้แม่สาวนะครับผมท้องแรก นะครับเอาสำหรับผู้มักอยากได้ไปเลี้ยงก็ลองโทรมาเบิ่ง
ยายเกิดเป็นเจ้าเด้อ
<laughs> อยู่อำเภอใดพ่ออยู่อำเภอใด
คุณอายุกสิน
อยู่อำเภอกาฬสินธุ์
ขาวว่าขาวคุณ
บัวขาวกุชินาไลนะครับผมเอาเบิ่งอีกแม่สาวนะครับเจ้าบาทแล้วครับผมแม่สาวนี่ น้อง
35ครับ
35,000นะครับแม่สาว35นะครับประมาณ2 ปีหอดไป ประมาณ2 ปีมีอีกตัว2 ตัวนะบ่ ตัวเดียวนี่เนาะแม่สาว35,000นะครับแม่สาว35,000เอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับ
093
093
530
530
7261ครับ
7261นะครับขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้ก็แม่สาวคือกันนะครับของไผ่เนาะครับแม่สาวตัวนี้ จะบาทละพ่อนี่ ซื้อเพิ่นแล้วได้มาจากบาทพ่อนี่ 26นะครับเพิ่นได้มา 26,000 นะครับอันนี้ราคาออกจากตลาดเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงนะครับผม 26,000 ก็แล้วเล่าปีต้นๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ น่าจะเบิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวขามไปเบิ้งว่าอีกนิดนึงนะครับถ่ายคลิป เดี๋ยว เอาเบิ้งแม่ลูก จะมาแล้วครับแม่ลูกมาเบิ้งแม่ลูกนะครับ 115,000นะครับอันนี้ลูกหลอดทั้งลูกโค้มโต ลูกโค้มโตนะครับผมแม่ผสมอีกไป ใส่พอได้มากครับ CY096 นะครับผมผ่านจากรอบแล้วครับแม่20 เมษายนนะครับผมประกันท้องเนาะแม่นี่ท้องที่ไหนครับ ท้องที่สองตรวจท้องแล้วเนาะนะครับผมแม่อายุประมาณสูง150บวกนะครับผมก็155หมดแล้วครับโดยประมาณลูกจักเดือนแล้วครับ ลูก7 เดือนกว่านะครับสำหรับครูนี่ แสนเท่าไหร่ก็ครับ 115,000นะครับติดต่อเลยครับเบอร์โทร 093 921 8539นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม นะครับอันนี้แม่ลูกนะครับ เอาครับผมก็เบิ่งควายจบแล้วนะครับกับถ่ายคลิปกับ อันนี้คือโซนงัวผูเด้อพี่น้องนะครับหลายท่านถามผมมาหลายว่างัวผูเป็นจังไดนะครับก็ราคาก็อยู่เกียรติประมาณ2กว่าๆนี่แหละครับพี่น้องนะครับผม เอานะครับทางพี่ไผมักงัวผูก็มาตลาดสมเด็จเด้อพี่น้องเชิญชวนมาเบิ่งนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับผมมาเบิ่งนะครับอยู่อย่างโรงพยาบาลสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในตลาดนะครับผมนะครับมีรถขนส่งให้นะพี่น้องผู้ใดมาจะโตมาหาซื้องัวรถบ่มีนะครับติดต่อกองอำนวยการเพิ่นหารถให้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ จากลาพี่น้องไปเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ <laughs>